Face in your face.
น้องหล่อเหลามาอีกแล้วนะครับสำหรับ HONDA Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุก standard แท้เดิมโรงงานนะครับ มีฟิล์มมีกันสาดมาแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สี่หมื่นหกสิบ กิโลนะครับ เป็น Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ภายในดำเบาะไฟฟ้านะครับ เลขไมล์ สี่หมื่น นะครับ รถหรูๆแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าราคานี้น่าคบหามากนะครับ คันที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับ คันขาวคันนั้นที่เป็นกระจังหน้าดำต้องบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วนะครับ คันนี้นะราคาประหยัดกว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะ นะครับ วันนี้นะเอา Accord มาอีกเช่นเคยนะครับ อย่าง เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยมี Honda Accord นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ที่เป็นตัวกระจังหน้าดำตรงนี้ นะครับ มารีวิวไปนะ กระแสตอบรับดีมากนะครับ มาเร็วไปเร็ว นะครับวันนี้เอามาอีกหนึ่งลำนะครับ แต่คันนี้เลขไมล์น้อยกว่าเดิมนะครับ รถปีเดียวกันนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลนะครับ ปี ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ เป็นรถนี่ต้องบอกว่า ป้ายแดงมือเดียวกุญแจสองดอกครบๆนะครับ อย่างสวยเลยคันนี้นะครับ ไฟหน้าก็ต้องบอกว่าเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ทั้งสองดวงเลยซ้ายขวาไฟตัดหมอกด้วยนะครับ รถสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ดูเลยนะ เป็นป้ายแดงมือเดียวกุญแจ smart keyless ครบสองดอก book service มีให้ครบหมดเลย นะครับ ไฟหน้านี่ต้องบอกว่าโคตรชัด โคตรคม cut off นี่อย่างกับใบมีดโกน นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อม Daytime นะครับ รถสวยๆ วิ้งๆ แบบนี้นะ นะครับ นี่เลยนะ มาต่อกันเลยนะ พอดีเมื่อกี้สายเข้านะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อม Daytime นะครับ จัดเต็มมาเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เป็นแบบว่า Daytime เหมือนกันเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ กันชนเนี่ยตัดสีติดเส้นสีดำนะครับ แล้วก็โค้งม้วนเข้าไปในไฟข้างล่างนะ นะครับ ต้องบอกว่ากระจังนี่เงาแวบนะครับ คันนี้มีข้อมูลภายในมาต้องบอกว่าโอ้โหน่าใช้มากนะครับ เป็นรถบ้านมานะครับ กุญแจ smart keyless ครบสองดอกทะเบียนสวยนะครับ กระจังหน้าดำ piano black ตัดโครเมียมนะครับ ตัวรถสีเดิมทั้งคันนะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียววิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับ ดูชุดกันชน นะครับ ดูสีตัวรถนะครับ ผมบอกเลยว่าการันตีคุณภาพจัดหนักจัดเต็มนะครับ กับทอโต้เลย หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่สี่หมื่นนะ เอฟ ซี หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับสำหรับ Accord ตัวนี้นะครับ ป้ายแดงล้านสี่นะครับ นะคันนี้ก็ต้องบอกว่าเนี่ยดูยางดูล้อนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ two-tone disc สี่ล้อนะครับแม็ก two-tone นะครับ ล้อก็เป็น สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยางมิชลิน นะครับ Primacy สามนะครับ ต้องบอกว่ายางตัวเนี้ย ตัวดอกอ่ะค่อนข้างดี นะ เก็บเสียงนุ่มเงียบนะครับ แล้วก็มันเหมาะสมกับรถที่เป็นพวก รถขนาดใหญ่นะครับที่เป็นแบบไซส์ขนาดใหญ่แบบนี้นะ นะครับดูเงาแสงนะครับประตงประตูเสา A เสา B นะครับดูด้านหลังนะครับสวยมากเลยนะ Accord นะเป็นรถหรูผู้บริหารที่ต้องบอกว่าเขายังคงหลงเหลือความสปอร์ตอยู่นะครับคันนี้ นะ นี่ติดฟิล์มแปดสิบรอบคันนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับกันทรงกันสาดมีให้ครบนะครับกระจกบานหน้าแท้นะครับ Honda เดิมๆนะครับภาษีพรบยาวๆไปปีหน้านะครับ นี่เลยนะสวยมากเลยนะติดฟิล์มแบบดำๆมืดๆนะครับแล้วก็มีตัว LaneWatch นะครับ LaneWatch นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับหรือว่าเราจะกดดูมุมอับสายตาด้านซ้ายเวลาเราจะเข้าซอยหรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งปลอดภัยมากๆนะครับ นะแล้วก็มีกันรอยมือเปิดเป็นโครเมียมมาให้นะครับเป็นโครเมียมมาให้นะครับทั้งสี่บาน นะครับเส้นสันขอบประตูนี่เดิมนะครับวิ้งวิ้งเลยนะคันนี้นะครับ หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าถูกยิ่งกว่าขี้จริงๆนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับดู เงาเส้นแสงตรงโครเมียมแล้วก็สีตัวรถสินะครับสวยมากๆนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางมิชลินนะแม็ก two-tone ไม่มีเบียด นะใหม่ยิ่งกว่าป้ายแดงอีกนะนะครับสวยมากนะกันชงกันชนด้านหลังนี่เนียนกริบ นะครับรถไม่เคยแปะไม่เคยรูดไม่เคยอะไรเลยนะครับคันนี้ นะเลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลนะครับกับ Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับต้องบอกว่าเป็นรถไซส์ที่โหสุดๆน่าใช้งานนะครับมีความหรูหราความสปอร์ตนะครับแล้วก็ความ หล่อในคันเดียวซึ่งจบเลยคันนี้ นะครับด้านหลังนะมีกล้องมองหลังให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายสองจุด นะครับฝาท้ายสั่งเปิดจากรีโมทได้นะครับด้านล่างมี diffuser นะครับเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับแล้วตัว ที่คาดตรงนี้ นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับต่อจากโครเมียมมาตรงนี้นะต้องดูดีๆนะครับรถสวยมากจริงๆนะครับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับดวงล่างนี่มีแค่ตรงนี้ที่เป็นหลอดไส้นะครับที่เป็นไฟเลี้ยว นะครับ อันนี้ก็ เป็นแบบว่า มาจากตัวถังตัวรถนะครับเป็นคล้ายๆแบบ ducktail เล็กๆนะแต่ว่ามันเสริมขึ้นมาจากตัวถังนะครับไม่ได้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมใดๆนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับฝาท้ายสั่งเปิดจากรีโมทได้เลยสบายๆ นะครับถ้าใครอยากให้มันเด้งขึ้นนะก็ไปติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับมันจะมีตัวสปริง อยู่นะครับพอติดปุ๊บเวลาเรากดฝามันก็เด้งขึ้นเลย นะครับ นะเดี๋ยวดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง นะครับดูความกว้าง นะก็มีการใช้งานมานะครับตามเลขไมล์น้องไมล์สี่หมื่นนะครับอาจจะมีขนตะกร้าพงตะกร้าผ้านะครับแบบนี้นะเรื่องปกติเลย นะครับที่เขาติดกันรอยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเอาไปใช้งานอะไรนะครับไม่ต้องตกใจ นะครับผม นะเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ แม่แรงเครื่องมือนะครับ ติดรถทุกอย่างเดิมหมดล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กคันนี้นะครับ โครงทรงโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะ สวยเนียนเดิมนะครับ ทั้งคันเลยคันนี้นะ Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ การันตีด้วยคุณภาพเช่นเดิมนะครับ กับบริษัท ธอร์ ออโต้เลยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับ หนึ่งปีนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว Honda Accord นะนี่ผมให้ดูทุกจุดเลยนะ ฝาทงฝาท้ายเม็ดอาร์คเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่รถสวยต้องอย่างนี้นะครับ เดิมๆเนียนๆนะครับ คือดูแล้วตรงปกไม่จกตานะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนสำหรับ Honda Accord นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับคันนี้นะ กุญแจครบ book service ครบทุกอย่างครบหมดนะครับ นี่เม็ดอาร์ครอยต่อฝาท้ายนะครับ รอยตะเข็บเดิมๆทุกอย่างนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สมบูรณ์ สมบูรณ์สุดๆไปเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Honda นะครับ แล้วอยากได้รถอ่าเขาเรียกว่ารถหรูๆของ Honda แล้วกันนะ จริงๆตัวท้ายของ Civic กับ Accord เนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ดูเงาแสงนะครับ รอบคันผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ในราคา หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทนะ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงนะ เลขไมล์สี่หมื่นนี่แทบไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ กับโครงสร้างตัวรถแบบนี้นะครับ ประตงประตูนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนี่สวยๆ เป็นองค์เม็ดอาร์คนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้นะ รถไม่ค่อยได้ใช้ กระจกเป็นออโต้สี่บานนะครับ ประตูดำนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะครับ สวยๆนะครับ เนียนๆเลยนะครับโหไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะบรรยายยังไง นี่ผมพยายามกดซูมภาพให้ดูแบบทุกอย่างชัดๆเลยนะครับ ว่ารถสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ด้านลงด้านล่างเนี่ย สวยเนียนกิ๊บนะครับ นะกันลงกันรอยก็เป็นของ Accord ติดมาจากป้ายแดงนะครับร่องตรงนี้ก็เนียนๆเดิมๆเลยนะ มีไอ้นี่อยู่เลย เขาเรียกว่าสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ การันตีความเดิมของรถ นี่ดูเป็นอาร์คนะครับ สวยแบบนี้นะครับ นี่น้องป้ายแดงนะ ชนป้ายแดงได้เลยนะครับ กับโครงสร้างรถแบบนี้นะนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ตัว Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo สีขาวมุกคันนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ นี่ทุกตรงจริงๆ การันตีนะครับ รถจอดในร่มนะ หลังคงหลังคานี่ต้องบอกว่าไม่มีด่างพร้อยเลยนะครับ สวยงามมากนะครับนะคันนี้ได้สีขาวมุกด้วยแหละ แล้วก็ได้เลขไมล์นะ ที่ไมล์เพียงสี่หมื่นนะ เสาวิทยุคีบฉลามอยู่ครบ นะครับ ไมล์สี่หมื่นกิโล ไมล์สี่หมื่นหกสิบกิโล เบาะก็ Accord นี้ก็ต้องบอกว่าเหลือๆอยู่แล้วนะ ตัวเบาะของ Honda เขามีมาตั้งแต่รุ่นแบบ Accord ตัวแรกเลยก็มีนะก็คือเบาะเนี่ยลักษณะ เขาเอาใจใส่เรื่องห้องโดยสารนะครับ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมีขนาดกว้างและนุ่มนะครับ แล้วก็ คือนั่งสบายนะ คล้ายๆแบบเบาะแคมรี่เลยนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าคันนี้สวยเนียนกริบไม่มีที่ติมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีพรม อ่าเป็นพรมยกขอบ นะครับเนี่ยเป็นพรมยกขอบนะครับ นะแบบ สาม ดี นะครับเข้ารูปตรงรุ่นนะครับ คุ้มคันนี้นะครับไมล์สี่หมื่นราคาหนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีฟงมีไฟส่องสว่างตรงพื้นให้นะครับ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบ นะครับ นี่เลยนะ สวยๆ เนียนๆนะ รถป้ายแดงชัดๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ ซอกประตูนะ ดูได้เลยนะ ซอก A ซอก B ซอกไหนก็เดิม นะครับ สวยเนียนตามากนะครับ รีวิวไปก็ชื่นใจไปนะครับ ดูนะครับ แก้มเกิม นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ รถสวยนะครับ คุณภาพดีนะครับ จัดหนักจัดเต็มที่ทออโต้เลยนะ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับพรมยกขอบนี่ได้มายันด้านหน้าเลยนะนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างที่เป็นเลนสี ฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ พร้อมเกียร์ ซี วี ที นะ แล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับ เรื่องการใช้งานสบายๆแน่นอนนะครับ เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็มีหน้าจอ iTouch นะครับ เป็นจอทัชสกรีนยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ Android Bluetooth Apple CarPlay นะครับ ดูจอยังไม่แกะสติกเกอร์เลยนะครับ ความใหม่ของตัวรถนะครับ ความใหม่ของตัวรถนะครับ นี่ระบบองค์ระบบแอร์นะ สวยเนียน สวยเนียน คือไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย ยู เอส บี ยู เอส บี นะ สายกงสายกล้องนะครับ เดิมๆครบๆแบบนี้ นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้หมด เกียร์ Auto ซี วี ที นะครับ เครื่องยนต์ระบบ i-VTEC นี่ต้องบอกว่าสุดยอดแล้วนะ มีโหมดประหยัดน้ำมันแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ จริงๆ รถแบบนี้ขับโหมดเดียวก็รู้เรื่องนะ เพราะว่า ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของ Honda เนี่ย ถ้าใครเคยได้ขับนะครับ ก็จะหลงรักมันนะ เพราะว่าตัวอัตราเร่งก็ดีนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันก็ดี นะครับ มันเป็นรถที่ราคาค่อนข้างแข็งนะ ทั้งมือหนึ่งและมือสอง นะครับ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้ม เบาะไฟฟ้าคู่ นะเบาะไฟฟ้าคู่ตัวรถสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าให้ดูฝั่งนู้นดีกว่า จะได้เห็นเลขไมล์ด้วย นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะ หรือว่า เอฟ ซี จังหวัดไหนก็ตามนะ ที่อยากได้ตัว Honda คันนี้ก็โทรเข้ามาหาผมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ แล้วท่านจะได้รถนี่คันนี้ ผมบอกเลยว่ามาก่อนได้ก่อนแน่นอน หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทกับสีขาวมุกนะครับ เบาะมี memory ด้วยนะสำหรับ Accord กระจกออโต้นะปึ๊บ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 ออโต้หมดนะปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ มี memory เบาะสองจุด นะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ ที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ซอกประตูนะครับ ซ้ายขวานะครับ เดิมนะครับ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้ ปุ่ม push start นะครับ มีไฟแวบๆอยู่นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมระบบ cruise control แล้วก็เกียร์ตรงมือนะ ระบบเกียร์ paddle shift นั่นเองนะครับ มาพร้อมระบบเกียร์ตรงมือเกียร์ paddle shift นะครับหลายๆท่านอาจจะใช้ไม่คล่องนะ ผมบอกเลยว่าใช้ง่ายขับง่าย พวงมาลัยมีขนาดใหม่ minor change นะครับ นุ่มเงียบเบานะเป็น rack ไฟฟ้า ฝั่งนี้ควบคุมหน้าจอ Entertainment นะครับนะไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ เปิดปิดออโต้นะครับ มีตัวที่เปิด lane watch ด้วยนะครับ ซึ่งคุ้มสุดแล้วผมว่านะแต่ผมเปิดหน้าปัดเรือนไมล์ให้ชมแล้วกันเนาะนี่ดูนะครับ ใช้ได้ทุกจุดเข็มกวาดชัดเจนนะฟึบฟับฟึบฟับนะ ดูเลขไมล์นะครับหกเอ่อสี่หมื่นนะสี่หมื่นหกร้อยนะสี่หมื่นหกร้อยนะครับ นี่รถเดิมๆนี่เขาเรียกอย่างนี้นี่สวยๆนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ตัว Honda Accord นะครับ สีขาวมุกคันนี้ก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยเนาะนะครับนะไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างเลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ มาก่อนได้ก่อนหนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ เลขไมล์สี่หมื่นหกร้อยกิโล ฝาท้ายไอ้ฝาท้ายฝาหน้าสิ ฝาหน้าก็มีค้ำโช้คมาให้นะครับค้ำโช้คให้จากเดิมโรงงานเลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับ สวยๆเนียนๆนะครับหัวชงหัวโช้คนะครับ เนียนกริบนะครับ เนียนกริบนะครับรถล้างปรับสภาพเรียบร้อยนะสวยเนียนกริบนะครับ คือถ้ารถเดิมรถสวยอยู่แล้วนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถมันขายตัวมันเองนะครับรถจะมีเสน่ห์มากนะครับ ถ้ามีรถแบบว่าสวยๆเนียนๆเดิมๆแบบนี้เนาะนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ Dream Earth เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีนะครับทำงานคู่กับตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับ แล้วก็ตัวระบบอัดอากาศนะครับ Turbo Charger นะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ อัตราเร่งนี่ต้องบอกว่า โอ้โหรถเครื่องยนต์ สองพัน สามพัน บางทียังเอาไม่ลงเลยเจอเครื่องตัวนี้นะครับ ขับง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่รอรอบนะครับ อัตราเร่งดีนะ เร่งทรงเร่งแซงนี่ปูดปาดปูดปาดนะครับ แล้วก็ก็คือเหยียบเป็นติดเหยียบเป็นติดนะสำหรับใครที่ชอบขับรถแบบไม่ต้องรอรอบนะครับ และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันนะรถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ คันนี้คือ Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ไม่รู้จะบรรยายตรงไหนแล้วให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทโทรเลยครับ